ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะของ วิริยะเจตสิก คำว่าวิริยะก็คือความเพียร ความมุ่งมั่นความบากบั่น ความประพฤติใน สิ่งที่ดีที่งาม ความพยายามที่จะทำ กิจให้มีความสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี หรือว่า ไม่มีใจ ท้อถอยใน กิจที่ทำ นั่นเอง ส่วนเจตสิกก็คือธรรมที่เกิดขึ้นประกอบกับจิต งั้นธรรมที่เกิดขึ้น พร้อมกับจิตก็คือวิริยะ วิริยะก็คือความมุ่ง ในเรื่องของการ ทำความดีหรือว่าประพฤติในความดีให้ ประสบ ผลสำเร็จในที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็มีอยู่4ลักษณะด้วยกันนั่นก็คือ อุสาหนะลักษณะ มีความอุตสาหะเป็นลักษณะ อุตสาหะก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จรุ่ล่วงใน การประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง มีความมุ่งมั่นมีความพยายามไม่มีใจท้อถอยเป็นลักษณะ วิริยะก็คือมุ่งที่จะทำ สิ่งที่ตนเองวางเป้าหมายไว้ให้ประสบ ความสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเอง ในประการที่สองสหชาตานัง อุปัฏฐ โมพนะละสัง มีการอุดหนุนมีการค้ำชู ในสหชาตธรรมเป็นกิจ วิริยะก็คือเป็นธรรมที่ สนับสนุนในการประพฤติปฏิบัติในธรรมทั้งหลายให้ประสบความสำเร็จ ได้นั่นเอง ในประการที่สามอสัง สีธนะ ปัจจุปัฏฐานัง มีการไม่ ท้อถอยเป็นผล อันความเพียรความบากบั่น ความตั้งใจในกิจที่ทำคำที่พูด ก็ต้องไม่มีคำว่าท้อถอย เมื่อตั้งใจแล้วก็ ดำเนินไปสู่เป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ ก็คือ ให้เกิดผลนั่นเอง ในประการที่สี่สังเวคะปทัฏฐานัง มีความ สลดสังเวชเป็นเหตุใกล้ อันนั้นก็หมายถึงว่าเมื่อมีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความเพียรแล้วก็ไปเห็นในเรื่องของพระไตรลักษณ์ การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ใน รูปนามสังขารในที่สุดนั่นเอง ที่สุดก็แล้วก็เกิดความสลดสังเวช ที่จะ ทิ้งในสิ่งเหล่านี้ไปเพื่อ มรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง อาตมาภาพนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร